เอาละครับก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนอยู่กับผมแค่แค่เล่นเหมือนครับซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นไมไมครับ map ปาก map parkour ชื่อ map ว่าอะไรเดี๋ยวผม insert ให้นะครับปิ๊งปิ๊ง <laughs> โอเคครับซึ่ง map นี้ครับก็ผมไปโหลดมาจากในเน็ตใครอยากได้ map นี้มา parkour ก็คอมเมนต์ไว้ได้ครับซึ่งคนที่จะมาปา parkour ด้วยในวันนี้ก็คือคุณมาตานะครับ ใช่
ผู้เชี่ยวชาญทางด้าน speedrun
อืมแต่ว่าที่ที่เซอร์ไพรส์รู้ไหมเซอร์ไพรส์อะไรดูดูไอ้ตรงนี้มันหมุนได้ไงอะ โอเคมา
แหมเออเดี๋ยวคุณทัศน์มาจับเวลากันไหมมาจับเวลากันว่าเราจะเล่นจบกี่นาทีไป
โอเคไปไปไป มา
เอา light speed นะ light speed มาใช้ light speed นะฮะจับเวลากันดีแบบว่าแบบ
ไม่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 ต้องใช้ light speed ก็ได้ไอ map นี้ก็คือมันมีจับเวลาให้อยู่แล้วคุณมาตัดนี่นี่
เออ จริงจริงเหรอ
มา <laughs> มันเทิงดีนะ
เออเออมันเหมือน map นี่ไงเหมือน map นี่ไงที่เราเคยเล่นไงมา
มา
เริ่ม run แล้วนะเริ่ม run ละเวลาเริ่ม run ละ run เลย run เลย
โอเคมันมันนับเวลาแล้ว
ที่ผมตามหลังคุณแคทพัดเพราะว่าผมแบบขี้เกียจนะ
อู้อู้นี่ไงประตูเปิดแล้ว
ดูก็มันเล่นอยู่วะ
อ๋อรู้รู้แล้วอันนี้ปากกล้วยไหมปุ๊บอ๋อเดี๋ยวเอ้ามาตัดรู้เหรอ
เอ้าก็เคยเล่นไคโลในเด็กวัยรุ่นไคโลน่ะรู้จักปะอ๋อเดี๋ยวตอนนี้เล่นไงวะจำ
เชื่อไหมไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้ผมหัวร้อนจนใช้ spectator มาบินอะไม่รู้ว่ามันเป็น
เดี๋ยวนี้มันตรงนี้มันเล่นไงวะ
อ๋อไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้ผมผมรู้คุณมาแต่ก็คือให้เราเข้าไปข้างในนะ
อ๋อใช่แล้วล่ะ
ซึ่งแบบนี้ ซึ่งที่ทำคลิปนี้ไม่ได้ตั้งใจก๊อปใครแล้วก็คือก็คือ
เอาชิดเอาแตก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 ถ้าตัดถึงแตกไม่นะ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 อุตส่าห์เล่นโจฟอร์มจะเล่นอุตส่าห์เคยเล่นไคโรนมา
โอ้
รอรอก่อนรอก่อนครับคนแบบนี้เคยเล่นอยู่ใน
ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นช่วงน่าจะเป็น biome อะไรนะ biome ไม้ crimson กับป่าวาบอะ
ไม่อันนี้เขาเรียกว่า Crimson Forest กับ Warp Forest
เออป่า
biome Crimson Forest เนี่ยถ้าพูดตรงๆนะถ้าเป็นพวกเด็กหัวเด็กหัวคนโบราณเนี่ยชิเบอร์เขาจะเอา biome พวกเนี้ยไป Warp Forest มาฆ่า Enderman เว้ยนี่ผมก็งงว่าจะฆ่าทำไมเนี่ย Piglin ก็มีที่เทแล้วมันอาจจะแต่ว่ามันก็ไม่
ไม่แต่ว่ามันน่าจะเป็นแบบว่าหลักสูตรโบราณนั่นแหละ
ไม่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 ใช่ มันเป็นหลักสูตรโบราณแล้วว่าหา Enderman แบบมีหลักสูตรหนึ่งอ่ะที่เขาใช้เอาหนึ่งจุดแปดจุดเก้าก็คือเป็นเสาล่อ Enderman อ่ะปรับชั้นต่ำๆโดดลงมาล่อ Enderman นั่นอ่ะแต่ไม่ได้เหมือนกันสูตรนั้นเอา
หรือบีบีบี
what what
ซึ่งบอกเลยนะว่าคอม
what
command map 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 นี้ดีมากๆนะเหมือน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 แบบว่าผมโหลด plugin มาเล่นอะปึ๊บเหมือนผมโหลด plugin มาเล่นอะแต่ว่ามันไม่ใช่ plugin เป็น command ล้วนอะนี่นี่
อะไรวะ
นี่
What?
Baby Triple อุ้ยไอตรงนี้เราเราเรามาถึงอะไรแล้วเนี่ย เป็นอู้เราเราก็จะออด Nether
อ๋อทำไมไม่ได้เอาไม่ได้ไม่ได้แป๊บนึงขอขอบินขึ้นมาหน่อยไม่ไม่ได้จริงๆกาก ไม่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 เป็นไรไม่เป็นไรรอก่อนรอก่อน
เออผม
speedrun มัน speedrun ในตำนานเลย อะไรวะ
คุณคุณมาตัดขั้นได้นะถ้าเกิดสมมติ ดูจริง
ถ้าราเขาข้ามได้คลิปนี้จะจบทันทีนะ
ปึ้มปึ้ม ไม่ไม่อย่าอย่ากระโดดคุณมาตัดอย่ากระโดดเชื่อเชื่อผมดูนะ
What?
นี่
อ๋ออยากกระโดดโอเค
<laughs> ก็คือก็คือพอลงไปปุ๊บให้กระโดดแล้วไม่ต้องกดกด spacebar
อ๋อได้ละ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 
อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้ผมรู้ ปึงอุ้ย มันก็ต้องมันมันต้องกระโดดมาตรงสลามอ่ะ
เกมผมรอดละผมไปได้ละ ก็ยังไงต่อมา
ไม่ น่าจะต้อง เฮ้ยไม่ถึง
เอ้ยได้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 ความจริงมันไม่ไม่พวกมันนี่เป็นระดับ
ไม่
easy นะจำได้เขาบอกกันอยู่ เอ้ยจะถึงด้านบนละจะถึงด้านบนละ
อันนี้คุณมาตัดผ่านผ่านไปแล้วเหรอตรงบันได
อ๋อไม่มันมันก็ไม่ได้ยาก
คุณคุณมาตัดกระโดดตรงไหนอ่ะ
ก็กระโดดจากชั้นสองอ่ะชั้นสองวิ่งเลยกระโดดกระโดดกระโดดเลย
ฉันฉัน
เอา
โอเคครับเพื่อเป็นการประหยัดเวลาขอขอทำแลบเลยแล้วกันนะครับ
เรา
อุ้ยอุ้ย
ไม่ตอบปะ
อ๋อไม่ไม่ไม่อันนี้ผมรู้นี่ต้องมาทางนี้
แป๊บนึงขอตายก่อนขอตายก่อนไม่ไหวละแตก ในทางไหนก่อนนะ ทางไหนอ่ะ
นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ไม่คุณมาคุณมาตัดนี่นี่นี่
ไหน
พอขึ้นมาตรงนี้ไต่มาตรงนี้แล้วแล้วมาทางนี้
อ๋ออ๋อผมเข้าใจคุณแคทละโอเค
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนคุณมาตัดบินคุณไม่ได้บินนะ อ๋ออันอันนี้ผมรู้ผมผมรู้แล้วต้องเล่นยังไง
ปิดประตูเพื่อ
ใช่ ไม่ใช่อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่อ๋อ
อ๋อเข้าใจผมเข้าใจจุดประสงค์อะ
นี่ ไอตรงนั้นเรา มันมันแค่ทำเอาไว้หลอกเออ โอ้อันอันอันนี้ผมรู้อุ๊ย อันนี้ก็คือให้เข้า
crack อะไรวะ
โอเคนี่นี่อันอันนี้ก็คือให้เข้าแล้วก็รีบไปเลย พอพอเข้าไปในประตูปุ๊บแล้วก็รีบรีบวิ่งเลย โอเคผมผ่านแล้ว
ผ่านละ ง่ายด่านนี้ง่ายอยู่นะต้องแต่ต้องมีสติ
ด่านด่านด่านนี้ไปทางไหนอะ อ๋ออันนี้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 เห็นละเห็นละ คนคนสร้างเขาอู้ รู้รู้รู้สึกสบายตาเนาะสบายตา
เอาเจ็ดอีกเหรอหรือว่าต้องผ่านอีกกี่โลกอะ ไม่ถึงเพิ่งออก Nether มาเองเหรอเนี่ย
ใช่ น่าน่าจะอีกนานนะ
โอเคเดี๋ยวละ
แต่ในคลิปอาจจะเห็นแค่ยี่สิบนาทียี่สิบนาทีอะไรนะหรือว่าเราตัดเป็น
ไม่นานแล้ว
อี พี สองดีวะ
มาเราตัด อี พี หนึ่งโอ้โหเฮ้ยชอบ plugin เนี่ยคุณดู
เอ้าเดี๋ยว
plugin นี้ก็
เดี๋ยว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 ผมไปปรับตอนไหน เดี๋ยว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 ไปปรับตอนไหนวะ เดี๋ยว เดี๋ยวขอขอรับแป๊บนึง ไปปรับตอนไหนวะ
โบะแตก
ไม่ไม่ผมผมผมไม่ได้โกงนะแต่ผมไม่รู้ว่าผมไปเผลอปรับตอนไหนวะ โอเคไม่เป็นไร
เอาเป็นเรือเลยหนุ่ม
โอเค
adventure ไม่ใช่สมมติ
อ่าทุกคนถือว่าไม่เห็นกันนะโอเคนะ <laughs> ถือว่าไม่มีใครเห็นนะ
เล่นคนเดียว
ช็อตเมื่อกี้ถือถือว่าไม่มีใครเห็นนะ
ได้นะอธิบายความจริงอาจจะใช้ได้แต่ผมไม่รู้ดิมันแต่ตั้งแต่เด็กอยากใช้เลย
ไม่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 คน อ่าไปไปดูในคอมคอมเมนต์ของเขามาแล้วมีมีฝรั่งมาคอมเมนต์เยอะ
ไม่เราไม่บอกช่องช่องนะชื่อเอาง่ายเขาเป็นเด็กเขาก็ดูเพียวก็สารก็ดูผมกัน คือไปบอกเขาให้ใช้โซเดียมเขาก็ไม่ยอมใช้อ่ะ เศร้า
ไอ้นี่มัน
เออด่านยากงั้น
ไอ้นี่มันกระโดดยังไงวะ
ต้องใช้ เออลองลองทำเป็น step มาจังหวะจังหวะ
อุ้ย ได้ละขวดไอ้มา เราทำแบบนี้ไม่ดีกว่า
เออ ถ้าบินบินบินขึ้นไปเลยบินขึ้นไปเลย พลัง นี่คือพลังสิ่งที่เกมให้เรามาแล้วทีนี้ เราเราไม่อยากคือเราไม่อยากทำ react อะไรอะไรเลยนะอันนี้พี่แจ้งก่อนคนดูเราไม่อยากทำ react อะไรเลยนะความจริงอะ
เออใช่เพราะ
เพราะว่ามันคือ มันเดี๋ยวโดนคนด่าว่า ping แต่อธิบายไงคนก็ยังด่าเราว่า ping อยู่ดีเข้าใจไหม
เออ
ยังมีคนเอา react ยังไงแง่ ping
เล่นยังไงวะด่านนี้
เข้าใจ โอเคด่านประตูเปิดแล้วไง เฮ้ยเอา เอาเอามาให้หมดเลยเอามาเอามาให้หมดเลยเอามาให้หมดเลยของแรกของแรกของแรก เอามาให้หมดเลยเอามาให้หมดเลยเฮ้ยมีตรงนี้อีกเมลอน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 
เดี๋ยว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 ใส่กับรีซับแพ็กจีหอยอ่ะ อันนี้มันเล่นยังไงวะ
ออกประตูออกประตูก่อนมันต้องน่าจะต้องโดนนะสักอย่าง
น่าน่าจะต้องกระโดดลงไปบนเตียงนะ
เออเดี๋ยว
เพราะเตียงมันสามารถ เอ็ม แอล จี ได้อย่าอย่าลืม
อย่าลืมครับอย่าลืมถ้าคือว่าทัดก็เปลี่ยนเยอะมากเลยหลังๆมาทัดก็สเปซวอลบวก speedrun กันไป ถ้าเกิดเขาจะทำอะไรกันแน่นะครับคนดูก็
มันทำไงวะ
หรือว่ากระโดดไหมกระโดดไหมกระโดดกระโดดไงกระโดดมาโดนตรงเนี้ยกระโดดตรงไอ้เตาอ่ะ แล้วก็กระโดดมาตรงตู้หนังสือ
เออเออได้เลย รู้ไหมทำไมพอเวลาถ่ายคลิปรู้ไหมต้องถ่ายสองคน ถ่ายคนเดียวมันรู้สึกแปลกๆเข้าใจไหม พูดพูดพูดคนเดียวไง <laughs> รู้สึกแปลกๆไหม
ต้องมีเพื่อนมาด้วย
แต่ถ้าถ่ายคนเดียว
ช่วงนี้อยากได้แบบ มันเล่นคนเดียวมันต้องเล่นสองคนเนี่ยแล้วไปชวนคนมาเยอะๆมันก็ไม่ได้
ชวนคนมาเยอะๆตามจริงก็อยากชวนมาเยอะๆแหละแต่ไม่มีใครว่างเลยสักคนนึง
คือตอนเนี้ยไอ้ตี้ที่อยู่ด้วยกันตอนนี้มันหายหมดเลยแค่ผมเนี่ยตัดนะตอนเนี้ย
มาตามตามจริงก็มีนั่นแหละแต่ว่าคนนึงไปเล่นเบสโรคนคนนึงไม่ว่างคนนึงนอนคนนึงขี้เกียจ
เราคน นี่คนหนึ่งก็โหดเกินไปแล้วเขาก็หายจากโลกไปชื่ออะไรนะแต่แม้เมื่อก่อนอะเห็นแค่แค่แค่คลิปเก่าๆแบบเล่นกันเป็นหกคนผมอยากเป็นอย่างนั้นบ้างอะแบบห้าผมน่าเอ้ยเอ้ยเฮ้ยอย่างนั้นดิสไงเปิดผิดเปิดฟังเปิดเปิดฟังเพลงดิสเลย
มิน ฮะอะไรนะ
ใส่ใส่ดิสดิใส่ดิสไม่ได้อะ
ใส่อะไรอ่ะ
เอาใส่ดิสไงก็เราก็บอกให้
แล้วอ๋อแผ่นดิน
อ๋อแล้วหนังสือครับก่อนไหม
โอเคไม่ต้องทำเลยอุ้ย
อะไรวะทำไมไอ้ตัวมึง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อุ้ยเฮ้ย อ่าชอบชอบ อุ้ย เอาเอาโน่โอ้โอ้ แล้วแล้วเราก็รีบ ปุ๊บ ลงแล้ว แล้วคลิปเบดรัวไม่ต้องรอนะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวคลิปต่อไปเป็นคลิปเบดรัวแน่นอนนะร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วก็ตามด้วยคลิปขุดช้างนะครับ
โคตรเกลียดตากเลย
คลิปขุดช้าง ทุกคนคิดว่าคลิปขุดช้างจะมาเท่าไหร่ครับคลิปขุดช้างถ้า อยากให้ขุดช้างเร็วๆนะครับผมขุดช้างหรือ speedrun กันเยอะๆก็ จะเอากี่ไลค์ดี สิบไลค์เหมือนเดิมนะครับขอสิบไลค์
เอา เอาไม่ใช่ คลิปคลิปนี้ยี่สิบไลค์ไปเลยมา ไม่ไม่สายสายที่ต้องใช้อะไรเยอะๆก็คือหนึ่งขี้เกียจ เข้าใจไหม ไม่ได้ไม่ไม่ได้เพราะหิวแรงอะไรหรอกขี้เกียจทำ
ไม่ เฮ้ยฮัลโหลฮัดค้างฮัดค้างไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
โอเคโอเค
ฮัลโหลฮัลโหล โอเคโอเค
อ่าว่าได้
speed มันใช้ดวงไงเข้าใจไหมครับแล้วแบบเราก็เคยเล่นกันอยู่ไงช่วงระหว่างนึงก็ คือผมก็พลาดบ้างคัดก็พลาดบ้างเงี้ยผมเข้าเจอแบทเจียนเจอสเตเบิลแล้วแบบพลาดโดนหมูตบตายเงี้ยแล้วคุณทัดก็รู้สึกคุณทัดเขาไม่อยากให้คนตายไงครับผมก็เหมือนกันนะ ความคิดเหมือนกันครับก็อยากให้
เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปสอนลงโซเดียมมามาแน่นอนนะ
ว่า อยากให้ว่าความจริงโซเดียมมันก็ boost แรงกว่าไม่มีอะไรโซเดียมมัน boost แรงกว่าติดไฟ หน่อย
อันนี้ไปไปทางไหนวะ อืม
เสร็จแล้วเดี๋ยวคลิปเดี๋ยวใส่คลิปนี้เสร็จแล้วก็เดินรอบต้องตัดการการตัดต่อต่อ
อ๋อรู้แล้วทำไม นี่มันมันต้องลงมาในน้ำเออ
อ๋อ อิ
คน
วจืด
ไอคลิป เอ็ม แอล จี นี่รอไปเลยนะ เอ็ม แอล จี ที่ทำไว้นะ
เอ็มจีแหละ
คลิปคลิปแนว เอ็ม แอล จี ถ้าเกิดจะอยากดูก็ เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้นะ คอมเมนต์สเปมมา เย
เส้ร็จแล้ว Let's go stop the cow stop the cow
เย้ดูด
ว่าไม่จบไม่มีผมแล้วกันแต่ว่าผมก็มาแคทได้ครึ่งหนึ่งเลยนะ
โอ้เย่ baby tripper โอ้เย่ อุ้ยแรงสี่โอ้โห
ฮัลโหล
ถ้าเกิดสี่พันสี่พันขึ้นอ่ะก็เจอคือจะเป็นแรงแรงสุดท้ายเลย ตอนนี้เราเราก็จบแมปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอเคถ้าเกิดสมมุติคิดเห็นยังไงกับวิดีโอนี้ก็คอมเมนต์ได้สำหรับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่